สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้อาทิตย์แล้วนะคะ อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเจอหน้ากันเช้าวันอาทิตย์แบบนี้แน่นอนว่าข่าวสารจัดเต็มจริงๆ
อืม
แต่ว่าหลังจบรายการของเราค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะวอร์มท้องรอหาอะไรกินเช้าวันหยุด
อืม
วันนี้จานเด็ดคนดังเขาพาไปกินกับคนดังด้วยนะคะ ชีพจรลงพุงค่ะ อุ้ยพี่พศเหรอ
อืม
พี่พศอานนท์โอ้โหร้านข้าวแกง
อืม โอ้โฮ โอ
อุ้ยที่ไหน
อุ๊ย
๊ยไตปลา
อะ
น่ากินน่ะ
อุ้ยน่ากินมาก ลูกชิ้นปิ้งด้วย วันนี้พี่พศจะพาไปกินสตรีทฟู้ดแบบง่ายๆ
อืม
แต่ว่าอร่อยมากๆเลย ที่ไหนอะคือถ้าเป็นร้านข้าวแกงน่าจะเปิดเช้าเนาะ
เออโอ้โฮลูกชิ้นหมู
เออโอ้โหตายแล้วตายแล้วหิวเลย รอติดตามกันได้เลย เก้าโมงตรงวันนี้ค่ะ ส่วนคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครรอติดตามละคร Club Friday นะคะ โอ้โห สิบ ปีที่ผ่านมาเราไม่เห็นคุณเออิสรยา
อืม
เล่นหนังเลยนะเนี่ยแล้วเพิ่งจะกลับมาร่วมงานกับซีรีส์
ครับ
Club Friday The Series ตอน Love Season Celebrity นะคะ ชื่อตอนว่า Broken Anniversary มันไม่ใช่ความรักของชายหญิงแต่มันคือโศกนาฏกรรม แล้วเรื่องนี้เขาบอกได้เลยว่าพีคมาก
อืม
พีคแค่ไหนอะคุณผู้ชมอยากดูจังเลยอะเพราะว่าดูทรงแล้วทั้งแม่ทั้งลูก กลัวกลัวกลัวใจว่าจะมีหลัวคนเดียวกันนะสิคะ
อืม อุ๊ย
โอ้โฮ
อ๋อเอาเอาเอามารอติดตามกันได้เลย Club Friday ค่ำคืนนี้นะคะ หลังจบทุบโต๊ะข่าวค่ะ
ค่ะ
ครับ
พี่บอลพี่กริ้งจำได้ไหมตอนเราเรียนน่ะ น่าจะสักประถม
อืม
อืม
เวลาเด็กๆมันจะมีตู้กดน้ำที่
อืม
โอ้พี่กิ้งถนัดมากมือ
โรงเรียน
มีทุกโรงเรียน
นึงกดมือนึงลอง
น้ำเปล่าอ่ะที่เป็นหัวสแตนเลสแบบนี้ใช่
เออ
ค่ะ
ไหมคะ เป็นก๊อก ครั้งนี้พ่อหนุ่มคนนี้เขาไม่ได้เรียนแล้วนะ น่าจะเป็นที่ทำงานหรืออะไรของเขาเนี่ยแหละ เขากำลังกดน้ำแต่กดออกมา ไม่ได้มีน้ำออกมาอย่างเดียวนะคะ มีอย่างอื่นออกมาด้วยค่ะ
อะไรอ่ะ จริงๆ อยากให้เขาเอาพี่ด็อกเตอร์ฟิชเราไปเป็นพรีเซนเตอร์
<laughs> หมอปลา
มันเหมาะมันเหมาะมากจริงๆนะคะคุณผู้ชมอ้าวมันขึ้นอยู่กับว่าเอาไปขายใครแล้วก็เอาไปขายที่ไหนเพราะว่าของสิ่งหนึ่งอาจจะถูกไล่ออกมาแต่ว่าพอมาอยู่อีกที่หนึ่งอาจจะได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีก็ได้เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันหน่อยค่ะใจถึงพึ่งได้คำนี้นึกออกเลยว่าเป็นประโยคของใครแต่ว่าล่าสุดพี่วันค่ะหลังจากที่เดินออกมาจากเพื่อไทยอุตะไปซบอกลุงป้อม
อืม อืม ครับ อืม เออ อ้าว
อ้าว
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงและล็อกความชุ่มชื้น ให้ผมเงางามกว่าห้าเท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine ให้คุณ shine กว่าที่เคย
จุดดำดื้อแก้ยาก จัดการด้วย Nivea Super Ten อัดแน่นด้วยซูเปอร์วิตามิน หนึ่งร้อย เท่า และ niacinamide ช่วยลดจุดดำดื้อถึงต้นตอใน เจ็ด วัน ร้อยเปอร์เซ็นต์รู้สึกช่วยลดจุดดำดื้อ ผิวจะใส glow กว่าที่เคย Nivea is for skin อุ๊ย ชุดหนูเหมือนพี่เลย
ชุดพี่ก็หอมเหมือนแป้งหนูเลยค่ะ
หอมแบบแป้งเด็กด้วย Comfort Beauty Perfume กลิ่นแป้งเด็กและดอก peony บริสุทธิ์ หอมน่าทะนุถนอมแบบแป้งเด็กนาน สามสิบ วัน ใหม่ Comfort
ไม่ได้นะจ๊ะ ไม่ได้นะเชื้อโรค
ไม่ต้องห่วง สบายมาก
ทำไมถึงไม่ต้องห่วงล่ะคะ
เพราะเราใช้เดตตอเป็นประจำไง เดตตอ Hygiene Disinfectant ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอ
เลือกไม่ถูกเลย
เลือกเลย แต่ต้องมีซุปคู่ด้วย
ทำให้หน่อยดี
แค่มีคนอร์ซุปอะไรก็ง่ายทำอ่อมเหนือ แกงอ่อมอีสานทำต้มยำ แกงจืดก็ได้ คนอร์คู่ซุปคู่จานโปรดทั่วไทย
อุ๊ย ผิวคล้ำหมอง โดนอะไรมาเนี่ย
ไม่โดน ที่หมองเพราะยังไม่โดน
ใหม่ซิตรา เอ เอช เอ สกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมสารสกัดไข่มุกคอลลาเจน บอกลาผิวหมอง boost ผิวดูใส พร้อมช่วยกันแดด
ผิวดูใสฉ่ำ
ต้องโดน
ใหม่ซิตรา
หอมจังจัดซะหน่อย
ใครก็ติดใจความหอมแบบธรรมชาติ Riz Excel Signature Peony Love ด้วย Smart Enzyme ช่วยกำจัดคราบหนัก พร้อม Essential Oil เข้มข้น หอมหรูได้นาน สี่ สัปดาห์ ใหม่ Riz Excel Signature Peony Love
ผลผลิตจะไปได้สุดต้องเริ่มที่ วัด
วัดไหน
วัดธาตุอาหารในใบสินชัย
อ๋อ
และใช้ปุ๋ยตามงกุฎ
เฮ้ยอย่างหูนี่
ปาล์มทลายใหญ่ น้ำหนักดี ยางกรีดง่าย น้ำยางเยอะ ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
เปิดความอร่อยใหม่ เลสแต็กรสโนริสาหร่าย ผสมสาหร่ายแท้ เข้าเนื้อเน้นๆ กรอบที่ใช่ อร่อยเต็มรสชาติ เลสแต็กรสใหม่ ลองเลย
ใจถึงพึ่งได้คำนี้เนี่ยเป็นประโยคที่เราคุ้นกันมากเลยนะคะว่าเป็นของตระกูลอยู่บำรุงครั้งนี้พี่วันค่ะคุณผู้ชมน่าจะมาจากปมที่พี่วันเนี่ยเอ๊ก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าเข้าผิดฝั่งหรือเปล่าเออจนนำไปสู่การถามหาถึงเรื่องมารยาทล่าสุดก็ลาออกจากเพื่อไทยแล้วก็ไปสมัครใหม่ไม่ใกล้ไม่ไกลบ้านใกล้เรือนเคียงพปชรนั่นเองค่ะ พลังประชากันทั้งคุณวันทั้งคุณเฉลิม
อืม
ก็คำตอบตามคลิปนี้ไหมคะ
ไม่หวั่น
<chuckles>
<laughs> ยังไม่หวั่นค่ะ
ก็ดูมีความสุขดีนะ
ก็ดูมีความสุขด
ไม่ได้เดือดร้อนอะไร
ี
ค่ะ
ค่ะ
โอ้การเมืองเนาะเดี๋ยวจากการเมืองมาดูเรื่องของการทำบุญกันบ้างดีกว่าค่ะเมื่อวานนี้เนาะวันพระใหญ่หลายท่านก็ไปเวียนเทียนกันวะรับวันอาสาฬหบูชาที่ใต้นครศรีธรรมราชบ้านบีก็เหมือนกัน
อืม อืม
มีการเวียนเทียนทำบุญกันแล้วก็ห่มผ้ารอบต้นโพค่ะแต่ว่าครั้งนี้ชาวบ้านตาดีเขาไปเห็นว่าเอ๊ะใต้ต้นโพเนี่ยมีต้นอะไรแปลกๆมันงอกขึ้นมาปกติไม่เคยเห็นแบบนี้นะคะ
ครับ
ค่ะดูเหตุการณ์ระทึกกลางกรุงเทพมหานครกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้มีหนุ่มคนหนึ่งเขาเกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้วก็ปีนขึ้นไปที่บริเวณสะพานข้ามแยกจะกระโดดลงมาเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัยต้องพยายามที่จะเข้าไปเกลี้ยกล่อมเกลี้ยกล่อมอยู่นานเลยค่ะแต่เจ้าตัวก็ไม่ฟัง